สวัสดีครับก็เจอกันอีกครั้งนะฮะวันนี้ผมจะมาทำโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับ การประยุกต์ใช้กฎอนุรักษ์ momentum ด้วยแนวคิดของ จุดศูนย์กลางมวลนะฮะโจทย์ข้อนี้ผมได้มาจากฟิสิกส์มัธยมปลายนะครับ คุณณัฐพัฒน์เจริญธรรมรักษาแกถามมานะฮะว่าข้อนี้คิดยังไง นะฮะก็ มีสมาชิกตอบมาหลายท่านนะฮะ ก็ลองดูวิธีทำครับ โจทย์เขาบอกงี้นะฮะแผ่นกระดานโตสม่ำเสมอนะฮะมวล m ยาว L นะฮะอยู่นิ่งบนพื้นลื่นตัวนี้นะครับเล็ง โทษนะฮะลิงมวล m เล็กนะฮะนั่งอยู่ปลาย บนปลายที่ตำแหน่ง A ต่อมาลิงเดินไปหยุดที่หยุดนิ่งที่ปลาย B นะฮะก็คือปลายนี้อยากทราบว่าปลาย A จะเลื่อนไปจากจุดเดิมเป็นระยะทางเท่าไหร่นะครับ ข้อนี้ก็มีวิธีทำได้หลายวิธีนะฮะเท่าที่ผมรู้ก็จะมีอยู่2วิธีนะฮะวิธีแรกก็คือใช้ แนวคิดจุดศูนย์กลางมวล กับอีกตัวหนึ่งก็คือใช้ กฎอนุรักษ์ momentum ร่วมกับ ความเร็วสัมพัทธ์หรือว่าตำแหน่งสัมพัทธ์นะฮะก็ คลิปนี้ผมจะทำวิธีที่ใช้จุดศูนย์กลางมวลให้ดูก่อนนะฮะคลิปหน้าผมจะใช้ วิธี กฎอนุรักษ์ momentum กับ ตำแหน่งสัมพัทธ์ให้ดูนะฮะ ข้อจำกัดของการใช้แนวคิดจุดศูนย์กลางมวลคืออะไรฮะก็คืออะไรครับ ก็คือวัตถุเป็นไงฮะถ้าสมมุติมีวัตถุหลายชิ้นนะฮะเราจะมองว่าเป็นอะไรฮะเป็นวัตถุ ชิ้นเดียวกันที่อะไรครับที่จะต้องไม่มีแรงภายนอกมากระทำถูกต้องไหมฮะเราจะถึงจะใช้ แนวคิดจุดศูนย์กลางมวลในการคำนวณได้โอเคนะเพราะนั้นเป็นไงฮะถ้าเราดูโจทย์ข้อนี้ก็คือลิงเป็นไงฮะลิงเคลื่อนที่บนแผ่นไม้เราก็มองเป็นไงฮะ มองว่าลิงกับแผ่นไม้เป็นอะไรครับ เป็นวัตถุชิ้นเดียวกันเพราะนั้นเป็นไงฮะถ้าไม่มีแรงภายนอกกระทำต่อลิงและกระทำต่อแผ่นไม้ ไม่ว่าลิงหรืออะไรฮะหรือไม้เคลื่อนที่ไปยังไงก็ตามถ้าไม่มีแรงภายนอกกระทำจุดศูนย์กลางมวลก็จะอยู่ที่ตำแหน่งเดิมโอเคนะอันนี้ก็คือแนวคิดเรื่องจุดศูนย์กลางมวลที่ อยู่ในเรื่องของกฎการอนุรักษ์ momentum โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นไงฮะข้อนี้มีแรงภายนอกไหมครับไม่มีแรงภายนอกกระทำถูกต้องไหมฮะเพราะอะไรครับ เพราะว่าเมื่อลิงเดินเป็นไงฮะ ลิงเดินไปทางด้านขวาไม้ก็จะเคลื่อนที่ไปทางด้านซ้ายโดยที่เมื่อไม้เคลื่อนที่ไปทางด้านซ้ายเป็นไงฮะเนื่องจากไม้หรือกระดานอยู่บนพื้นลื่นเพราะนั้นเป็นไงฮะจะไม่มีแรงเสียดทานเพราะนั้นมีแรงภายนอกอย่างอื่นอีกไหมฮะ อีกไหมครับ มีอะไรฮะ มี mg ถูกต้องไหมฮะแรงดึงดูดเนื่องจาก ความโน้มถ่วงของโลก mg ของแผ่นไม้แล้วก็ mg ของลิงถูกต้องไหมฮะแล้วก็มีอะไรครับ มี Normal force ถูกต้องไหมฮะกระทำ เป็นแรง ปฏิกิริยาคู่ปฏิกิริยากริยาโอเคนะฮะก็เป็นไงฮะแต่เนื่องจากวัตถุเคลื่อนที่ในแนวแกน อะไรครับ ถ้าให้แกนนี้เป็นแกนอะไรฮะแกนตั้งเป็นแกน y แกนนอนเป็นแกน x เราจะพบว่ามีอะไรฮะมีแรงภายนอกกระทำอยู่ในแนวแกน y ถูกต้องไหมฮะแต่ในแนวแกน x มี แรงภายนอกกระทำไหมฮะไม่มีเนื่องจากอะไรครับพื้น เป็นพื้นลื่นไม่มีแรงเสียดทานโอเคนะฮะแล้วก็วัตถุก็เคลื่อนที่อยู่ใน แกน x เพราะนั้นเป็นไงฮะ จะเกิดการอนุรักษ์ momentum อยู่ในแกน x แต่ละฮะไม่อนุรักษ์ momentum ในแนวแกน y ถ้าวัตถุเคลื่อนที่ในแนวแกน y ถูกต้องไหมฮะแต่เนื่องจากวัตถุไม่เคลื่อนที่อยู่ในแนวแกน y เพราะนั้นเป็นไงฮะวัตถุเคลื่อนที่อยู่ในแนวแกน x ซึ่งในแนวแกน x ไม่มีอะไรฮะไม่มีแรงภายนอกกระทำเพราะนั้นเป็นไงฮะเราสามารถใช้กฎอนุรักษ์ momentum ได้เมื่อใช้กฎอนุรักษ์ momentum ในแนวแกน x ได้เราก็ใช้แนวคิดของจุดศูนย์กลางในการหาอะไรฮะ หาตำแหน่งของท่าอะไรฮะถ้าลิงเคลื่อนที่ไปทางด้านขวาแผ่นไม้จะเคลื่อนที่ไปทางด้านซ้ายด้วย ระยะเท่ากับเท่าไหร่โดยใช้อะไรฮะโดยใช้แนวคิดจุดศูนย์กลางมวลนั่นเองโอเคนะครับเข้าใจตรงนี้นะ ผมขอลบออกนะฮะ ก็วิธีการเป็นไงฮะขั้นที่1ก็คือเขียนรูปถูกต้องไหมฮะเพื่อที่จะกำหนดอะไรครับ พิกัดของ ลิงกับแผ่นไม้ถูกต้องไหมฮะแล้วก็เขียนรูปออกมาแล้วก็กำหนดอะไรฮะกำหนดที่ตำแหน่งแรกของลิงเป็นอะไรครับ เป็นพิกัด x y 0 0 ถูกต้องไหมครับ จากนั้นใช้สูตรไหนฮะสูตรที่เราใช้ก็คืออะไรครับ x อะไรฮะ xcm ก็มีค่าเท่ากับอะไรครับมีค่าเท่ากับ m คูณอะไรฮะ m คูณ xm บวกด้วยอะไรฮะบวกด้วย m ใหญ่คูณ x อะไรฮะ m ใหญ่หารด้วยอะไรครับ หารด้วย m บวกอะไรครับบวก m ใหญ่โอเคนะ สูตรนี้คืออะไรครับจุดสูตรนี้ก็คือจุดศูนย์กลางมวลในตามแนวแกน x ของระบบของวัตถุตัวนี้ก็คือประกอบด้วยอะไรฮะระบบวัตถุตัวนี้ก็คือประกอบด้วยแผ่นกระดานกับลิงรวมกันเป็น วัตถุชิ้นเดียวกัน เพราะนั้นเป็นไงฮะ XCM ก็คือ center of mass หรืออะไรฮะจุดศูนย์กลางมวลของ วัตถุรวม2ตัวนี้ถูกต้องไหมฮะวัตถุที่รวมกัน มองรวมกันเป็นวัตถุเดียวตามแนวแกน x ก็มีค่าเท่ากับมวลของอะไรครับมวลของลิงคูณด้วยอะไรฮะคูณด้วยจุดศูนย์กลางมวลของลิงบวกด้วยอะไรครับบวกด้วยมวลของแผ่นกระดาน m ใหญ่คูณด้วยอะไรฮะคูณด้วยจุดศูนย์กลางมวลของแผ่นกระดาน m ใหญ่หารด้วยอะไรฮะหารด้วย มวล m เล็กบวกมวล m ใหญ่โอเคนะฮะเพราะนั้นเป็นไงฮะจุดศูนย์กลางมวลของ ลิงเป็นไงฮะเนื่องจากเราให้พิกัดฉาก x y เป็นไงฮะอยู่ที่ตำแหน่งของลิงเป็นจุดเริ่มต้น 0 0 ถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นเป็นไงฮะตำแหน่งตามแนวแกน x ของลิงมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับก็จะมีค่าเท่ากับ0ก็แทนค่าเข้าไปครับ m ของลิงคูณด้วยอะไรฮะคูณด้วย0บวกด้วยอะไรฮะบวกด้วย m ของแผ่นกระดานเป็นไงฮะเนื่องจากแผ่นกระดานยาวอะไรครับ แผ่นกระดานยาว L ถูกต้องไหมฮะจุดศูนย์กลางมวลของแผ่นกระดานคือตรงไหนครับก็คือตรงจุดกึ่งกลางของ แผ่นกระดานถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นเป็นไงฮะXM ใหญ่ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรครับก็มีค่าเท่ากับ L ส่วน2ก็แทนค่าเข้าไปหารด้วยอะไรฮะหารด้วย m บวกอะไรฮะบวก m ใหญ่ก็คืออะไรครับ จุดศูนย์กลางมวลตามอะไรฮะแนวแกน x ของอะไรครับ ของ วัตถุตัวนี้ที่รวมมองรวมกันเป็นวัตถุชิ้นเดียวกันโอเคนะฮะ จากนั้นขั้นตอนที่2เป็นไงฮะเราก็เขียนอะไรฮะเขียนรูปที่แสดงตำแหน่งของอะไรครับ ของระบบของวัตถุตัวนี้ในตำแหน่งที่2ก็คืออะไรฮะลิงมายืนอยู่ที่อะไรฮะจุด B ก็คือไปด้านหนึ่งถูกต้องไหมฮะเมื่อลิงเดินไปไงฮะเมื่อลิงเดินไปทางด้านขวาเป็นไงครับจากกฎอนุรักษ์ momentum แผ่นกระดานก็จะต้องเคลื่อนที่ไปทางด้านซ้ายถูกต้องไหมฮะถูกต้องไหมครับ เราสมมุติให้อะไรฮะให้สมมุติไปทางด้านซ้ายของอะไรครับแผ่นกระดานเคลื่อนที่ไปได้ระยะเท่ากับอะไรฮะเคลื่อนที่ไปได้ระยะเท่ากับ x1 ถูกต้องไหมครับเพราะนั้นเป็นไงฮะ ระยะ x1 ตัวนี้เป็นไงฮะวัดจากอะไรครับวัดจากจุด00ถูกต้องไหมฮะจากอะไรฮะจากแกนที่เราตั้งไว้ถูกต้องไหมฮะตัวแกนจะต้องเป็นไงครับอยู่คงที่โอเคนะฮะเข้าใจตรงนี้นะฮะแกน x กับแกน y จะต้องอยู่คงที่ตัวที่เคลื่อนที่ก็คืออะไรฮะตัวที่เคลื่อนที่ก็คือแผ่นกระดานกับลิงโอเคนะครับเพราะนั้นเป็นไงฮะเราจะได้ตำแหน่งลิงอยู่ที่ตำแหน่งไหนฮะ ตำแหน่งลิงก็จะมีค่าเท่ากับอะไรครับ ตำแหน่งของลิงเมื่อวัดจากจุด00ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับมีค่าเท่ากับ L อะไรฮะเนื่องจากแผ่นกระดานยาว L ถูกต้องไหมฮะตำแหน่งที่2ของลิงก็อยู่มีค่าเท่ากับอะไรครับ L ลบ x 1ถูกต้องไหมฮะถูกต้องไหมครับเข้าใจตรงนี้นะฮะในขณะที่ center ของอะไรครับ center ของแผ่นกระดานหรือจุดศูนย์กลางมวลของแผ่นกระดานจะอยู่ที่ตำแหน่งไหนฮะ ก็ จะอยู่ที่ตำแหน่งอะไรฮะตำแหน่งนี้ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรครับมีค่าเท่ากับ L ส่วน2ลบ x 1ถูกต้องไหมฮะถูกต้องไหมฮะเพราะว่าจุดศูนย์กลางมวลของแผ่นกระดานอยู่ที่กึ่งกลางของแผ่นกระดานเพราะนั้นเป็นไงฮะถ้าวัดจาก จุด reference ที่เรากำหนดไว้ตั้งแต่แรกก็คือจุดเซน จุดพิกัดฉากตัวนี้นะฮะก็จะได้ระยะเท่ากับ ครึ่งหนึ่งของแผ่นกระดานลบอะไรฮะลบระยะ x 1ที่แผ่นกระดานเคลื่อนที่ไปทางด้านซ้ายในขณะที่ตำแหน่งของลิงก็จะมีค่าเท่ากับอะไรครับเนื่องจากแผ่นกระดานทั้งหมดยาว L เมื่อวัดจากอะไรฮะ จุด reference ที่เรากำหนดไว้ตั้งแต่แรกคือจุดนี้นะฮะจุด00ก็คือก็จะได้เป็นอะไรฮะ L ลบ x 1ถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นเป็นไงฮะ จุดศูนย์กลางมวลของรูปนี้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ xcm ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรฮะ มีค่าเท่ากับ m เล็กคูณอะไรครับคูณ l ลบอะไรฮะ x 1ถูกต้องไหมฮะ บวกด้วยอะไรครับบวกด้วย m ใหญ่คูณด้วยอะไรฮะคูณด้วย l ส่วน2ลบ x 1หารด้วยอะไรครับ หารด้วย m บวก m โอเคนะฮะ เป็นไงฮะก็ กระจายเข้าไปในวงเล็บก็ได้เป็นอะไรครับว่ามีค่าเท่ากับ ml ลบอะไรฮะ m คูณ x 1บวกด้วยอะไรครับบวกด้วย m คูณอะไรฮะ l ส่วน2ลบอะไรฮะลบ m x 1โอเคนะฮะ หารด้วยอะไรฮะ หารด้วย m บวก m เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากวัตถุเป็นไงฮะวัตถุเคลื่อนที่โดยที่อะไรฮะโดยที่ไม่มีแรงภายนอกมากระทำในแนวแกน x เพราะนั้นเป็นไงฮะ วัตถุ ลิงกับแผ่นกระดานตัวนี้เมื่อมองเป็นอะไรฮะเป็นวัตถุเดียวกันก็เกิดอะไรฮะ ก็สามารถใช้กฎ อนุรักษ์ momentum ในแนวแกน x ได้ถูกต้องไหมฮะเพราะว่าไม่มีแรงภายนอกในแนวแกน x มากระทำถูกต้องไหมครับเพราะนั้นเป็นไงฮะ หลักการของ จุดศูนย์กลางมวลก็คือเป็นไงฮะถ้าไม่มีแรงภายนอกมากระทำจุดศูนย์กลางมวลจะอยู่ที่ตำแหน่งเดิมถูกต้องไหมครับเพราะนั้นเป็นไงฮะ เราก็จะได้ว่าอะไรครับ เราก็จะได้ว่า XCM ที่ได้จากสมการที่อะไรฮะสมการที่1กับ XCM ที่ได้จากสมการที่2เป็นไงฮะมีค่าเท่ากันถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นเราก็จับเท่ากันก็จะได้ว่าอะไรครับ เราก็จะได้ว่าอะไรฮะ XCM ตัวนี้ m คูณ0ได้อะไรครับเอาเทอมนี้ก่อนนะฮะก็จะได้0บวกด้วยอะไรฮะบวกด้วย ml ส่วน2ถูกต้องไหมฮะหารด้วยอะไรครับหารด้วย m บวกอะไรฮะ m ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับจับ XCM เทอมนี้กับเทอมนี้มาเท่ากันก็ได้เป็นอะไรฮะ ก็จะได้เป็น ml โทษนะฮะตัวนี้เป็น m เล็ก ก็ได้เป็นอะไรฮะ ml ลบอะไรฮะ mx 1บวกด้วยอะไรฮะ ml ส่วน2ถูกต้องไหมฮะลบด้วยอะไรฮะ mx 1หารด้วยอะไรครับ หารด้วย m บวก m ถูกต้องไหมฮะเทอมนี้เนื่องจากหารทั้งคู่ก็เป็นไงฮะ ตัดกันไป ตัวนะตัวนี้ต้องเป็นบวกนะฮะบวก ml ส่วน2ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเป็นไงฮะเมื่อ ส่วนตัดกันไปเรียบร้อยแล้วเนื่องจากด้านซ้ายก็มี ml ส่วน2ด้านขวาก็มี ml ส่วน2เพราะฉะนั้นเป็นไงฮะ ml ส่วน2ก็ตัดกันไป ก็เป็นไงฮะ จัดรูปสมการก็ได้ว่าอะไรครับ ก็ได้ว่าอะไรฮะ ก็จะได้ว่า เท่ากับอะไรฮะ ml ลบอะไรครับ ลบ m บวกอะไรฮะ m ใหญ่ถูกต้องไหมฮะคูณด้วย x 1มีค่าเท่ากับ0ถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้น x 1มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ x 1ก็จะมีค่าย้ายเทอมนี้มาไว้ทางด้านซ้ายก็ได้เป็นอะไรฮะ ก็ได้เป็นลบอะไรฮะ ml หารด้วยอะไรฮะหารด้วยลบ m บวก m ก็ ลบก็กับลบก็ตัดกันไปก็เพราะนั้นเป็นไงฮะ x 1ก็จะได้ค่าเท่ากับอะไรครับ ml ส่วนด้วยอะไรฮะ m เล็กบวก m ใหญ่ โอเคนะก็จบแล้วครับข้อนี้เดี๋ยว คลิปต่อไปผมจะทำวิธีที่2ให้ดูนะฮะ โอเคครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ